ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้วนะครับ ลูกค้าเริ่มเข้าเยอะขึ้นนะครับทุกคน นี่หากทุกคนเราออกทางนี้ได้ สวยมากทุกคนครับ นี่เห็นไหมเป็นร้านอาหารที่น่ารักเหมือนจริงๆเขาบอกว่าใช้ว่าบ้านโบราณนะจริงๆแล้วพอคำว่าโบราณมันดูเหมือนเก่าแต่นี่คือสมัยใหม่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับเป็นเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจะค่ำเพราะว่าเราต้องเดินไปเผื่อจะเจออะไรดีๆนี่ฮะบ้านพญาสุเรนนะฮะ เป็นแนวคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็บาร์ออกมาก็จะเจอเห็นไหมฮะนี่ เป็นราชภัฏใช่ไหมมหาวิทยาลัยสวนดุสิตทุกคนทางเข้าทางนู้นก็ได้ซึ่งจะเป็นทางเข้าที่ออกมาจาก สถานีรถไฟลำปางนะทุกคนแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาได้เลยเลี้ยวเข้ามาข้างในแล้วออกทางข้างในดีกว่ามันจะได้เห็นบรรยากาศอีกคลิปหนึ่งป่ะ นี่ครับทุกคนจ๋า บรรยากาศดีมากนี่คือไก่ขาวสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปางนะครับ ขวามือก็จะเป็นเรือนประวัติเป็นเหมือนคล้ายๆพิพิธภัณฑ์เนาะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดคนแรกของลำปางก็คือเจ้าพญาพญาสุเรนเนาะเราชอบพูดเกินไปนิดหนึ่งนะฮะทุกคน ต้องพระยานะครับพระยาสุเรน นี่ครับ นี่ครับ คือเรียกว่าเป็นร้านอาหารที่ ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดได้ไหมพื้นที่โดยรวม ใช่ไหมแล้วก็สวยที่สุดต้องบอกว่าในโลกยังได้เลยเพราะว่าไม่มีใครเปรียบได้ ใช่ไหมครับไม่มีใครจะมาเปรียบเทียมทันแบบนี้ได้บรรยากาศแบบนี้ไม่มีหนึ่งเดียวในโลกนะครับ One in a kind นี่ฮะ One of a kind ดูสิสวยมาก อันนี้บานบุรีสีทองใช่ไหม เห็นไหมฮะถนนเลี้ยวขวาก็จะเห็นหัวรถจักรรถไฟสถานีรถไฟลำปางทุกคน โอ้โฮเดินออกมาแล้วแบบอร่อยแซ่บแบบ authentic ก็คือเป็นไทยแท้มากๆเมนูเขาอร่อยปังทุกเมนูจริงๆคุณภาพมากน้องๆน่ารักบริการแบบใจแบบว่ายิ้มแย้มมากไม่หยิ่งเลยทุกคนเสน่ห์ของร้านเนาะเนี่ยถึงบอกว่าช่องเล็กๆก็ภูมิใจอย่างที่บอกว่าช่องของเราเนี่ยถ้าเกิดเราไปที่ไหนเราต้องบอกกันตรงๆว่าต้องขออนุญาตที่ร้านก่อนนะว่าถ่ายได้เพราะบางร้านเขาจะไม่ให้เราถ่ายนะเขาจะบอกว่ายอดคนติดตามน้อยเราก็จะน้อยใจด้วยความรู้สึกว่า 3,000 คนนี่ไม่ใช่คนเหรอเราก็ว่าเยอะแล้วนะกว่าจะได้สักคนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าคลิปของเราเนี่ยก็ทำไปแบบเรียบง่ายแล้วก็ไม่ได้บอกคนรู้จักเพื่อนญาติพี่น้องให้ติดตามสักคนมาจากหน้าใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆจากคนรู้จักจากน้องๆที่ร้านต้องขอบคุณมากๆใครจะไปเที่ยวที่ไหนก็เข้ามาดูได้นะครับไปเชียงใหม่ลำปางนะครับพิษณุโลกเชียงใหม่ขอนแก่นที่ไหนๆไม่ได้เคยไปขอนแก่นเลยทุกคนแต่ว่าจะไปใต้บ่อยกับเหนือนะฮะชุมพรการ์เด้นอย่างเงี้ยเปิดดูได้เพราะจะได้ไปสนับสนุนโรงแรมร้านอร่อยๆที่อยู่ในช่องของเราแสดงว่าต้องดีจริงๆเขาถึงได้ อนุญาตให้เราได้บอกให้โลกรู้ว่าร้านของเขาดีร้านของเขาอร่อยอย่างร้านบ้านพญาสุเรนอย่างเงี้ยร้านของเขาปังใหญ่ดังอยู่แล้วแต่เขาแบบให้เกียรติช่องของเราเล็กๆแสดงว่าเขาเนี่ยเหมาะกับการที่ชาวโลกจะต้องมากันเยอะขึ้นเยอะขึ้นถูกไหมฮะเขาไม่หยิ่งเลยไม่ถือตัวเลยให้โอกาสช่องเล็กๆอย่างเราของเราเนี่ยนะฮะได้เข้าไปลิ้มรสความอร่อยแล้วมาบอกให้โลกรู้จริงๆนะฮะทุกคนเราก็ไม่ได้เดี๋ยวอย่างที่บอกว่าเราไปแบบ ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะเนาะว่าเราจะได้รับเกียรติขนาดนี้แต่ว่าบ้านพญาสุเรนก็มีประวัติศาสตร์เส้นทางที่งดงามมากจังหวัดลำปางเราก็หลงรักอยู่แล้วมาพักที่ต้นกล้ารีสอร์ทก็รีสอร์ทก็น่ารักมากหมาน่ารักมากนะครับให้การต้อนรับเหมือนเราอยู่บ้านแล้วก็มากินข้าวบ้านของพวกเราเองอยู่อย่างเงี้ยฮะบ้านพญาสุเรนพูดถึงลำปางนิดนึงเนาะชอบลำปางอะฮะทุกคนเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นจังหวัดที่น่ารัก พูดถึงต้นไม้ดอกไม้ประจำสัญลักษณ์จังหวัดลำปางใครรู้บ้าง ต้นไม้ดอกขะเจาเหรอ รู้จักไหมเคยได้ยินไหมไม่เคยดอกไม้ประจำจังหวัดดอกธรรมรักษาใช่ไหม แล้วปลาอะไรเป็นปลาประจำจังหวัดลำปาง ปลาอะไร ปลารากบัวใช่ไหมอะไรประมาณนี้เราต้องรู้ไหมฮะก็รู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรบ้างนะครับทุกคนฉะนั้นมาลำปางเนี่ยบางทีเราต้องรู้จักลำปางให้มากขึ้นนอกจากจะมีรถม้าเหมืองแม่เมาะเดี๋ยวก็จะมีงานประจำปีถูกไหมที่แม่เมาะก็ไปอุดหนุนไปเที่ยวได้มาพักที่ลำปางมากินที่บ้านพญาสุเรนมาถ่ายวิวชิลสวยมาก นะฮะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติดอยหลวงที่กินพื้นที่ลำปางกับพะเยาก็สวยนะอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนอะไรประมาณเนี้ย นะครับแจ้ซ้อนที่สวยเราชอบมากเพราะว่ามีทั้งน้ำตกแล้วก็ บ่อน้ำร้อนนะฮะอันนี้หายากมากนะครับทุกคนนี่คือเราเดินกลับเลยนะ เดี๋ยวเราไปกินชานมมีชานมอยู่ร้านนึงตรงวิทยาลัยอาชีวะลำปางอ่ะทุกคนตรงนั้นน่ะชื่อร้าน คินใช่ไหมคาเฟ่นั่นก็เลิศอยู่นะคินจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะก็เป็นแนวอีกบรรยากาศแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับ ไม่ใช่ร้านอาหารจะเป็นคาเฟ่เล็กๆแต่น่ารัก นะฮะมีฟาร์มเขาเรียกว่าอะไรเป็นมิตรอยู่ควรสนับสนุนแล้วลำปางมีร้านเยอะฉะนั้นเนี่ยเราก็เคยไปเราก็บอกด้วยความจริงว่าไปที่ไหนมาบ้างอุดหนุนกันไปหรือร้านคาเฟ่ปะป๋าชานมอยู่ติดกับคล้ายๆกับ อยู่ใกล้ๆกับคินก็ไปกินได้ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเราเจอเราชอบกินชานมไง นะฮะแต่เมื่อกี้เราอยู่ร้านบ้านพญาสุเรนเนี่ยก็จะกินแบบม็อกเทล แบบไฮโซประมาณนี้เอานี่รูปฤาษีอะไรอะทุกคนนั่งอยู่ขอโทษครับสาธุ เนี่ยครับ มานะครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยคุยกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะเต็มเมมซะก่อน บอกต่อสิ่งดีๆกันนะครับนี่พระจันทร์ทุกคนสวยมาก